แนะนำ 5 ตัวละครคนไทยในวิดีโอเกมชื่อดัง สกัดตัวละครนักมวยไทยที่เกมเมอร์รู้จักกันดีจากเกม Street Fighter ปรากฏตัวตั้งแต่ภาคแรกในฐานะบอสใหญ่และเป็นคู่ปรับของริว เคยอยู่องค์กรชาโดลู แต่ต่อมาได้ออกจากองค์กรเพื่อค้นหาความแข็งแกร่งในแบบของตัวเอง มีท่าไม้ตายคือ Tiger Uppercut ฟ้าคำราม อีกหนึ่งตัวละครนักมวยไทยจากเกมคู่แข่งอย่าง Tekken เปิดตัวครั้งแรกใน Tekken ภาค 7 เป็นตัวละครที่มีชีวิตยากลำบาก ถูกกองทัพจับตัวไปโดยใช้ครอบครัวเป็นตัวประกัน และบังคับให้ต่อสู้ในลานประลองใต้ดิน เพื่อแลกกับความอยู่รอดของครอบครัว มีท่วงท่าที่ได้แรงบันดาลใจมาจากศิลปะแม่ไม้มวยไทย และการออกแบบที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมไทยอย่างชัดเจน Lifeweaver หรือนิรันดร์พฤกษามณีฮีโร่สายสนับสนุนจากเกม Overwatch เป็นนักวิทยาศาสตร์จากเชียงใหม่ผู้ใช้เทคโนโลยี Biolight ในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม มีการออกแบบที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมไทย เช่นการนุ่งโจงกระเบน และการใช้ดอกบัวเป็นสัญลักษณ์แทนความสามารถของเขา อารุณีหรืออาภาตะวันรุ่ง จากเกม Rainbow Six Siege เธอเคยเป็นตำรวจสืบสวนอยู่ในกรุงเทพ แต่สูญเสียแขนขาจากเหตุระเบิด และได้รับการฟื้นฟูด้วยเทคโนโลยีอวัยวะเทียมขั้นสูง จนได้เข้าร่วมกับองค์กร Night Haven เป็นตัวละครสายป้องกัน มีความสามารถพิเศษที่เรียกว่าสุริยาเกต ประตูเลเซอร์ที่สามารถป้องกันศัตรู และสร้างความเสียหายได้หากพยายามผ่านเข้ามา เวเล เอเจนต์สายเลือดไทยจากเกม Valorant เป็นตัวละครตำแหน่ง duelist ที่เปรียบเสมือนพี่ใหญ่ของทีม มีความเป็นผู้นำ คุมสถานการณ์ได้ดี สามารถสร้างจังหวะให้ทีมด้วยสไตล์การเล่นที่รวดเร็ว และ skill ulti ปั่นป่วนคู่แข่งที่มาพร้อมเสียงฆ้องวงใหญ่ แฝงความเป็นไทยไว้อย่างลึกซึ้ง